สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่อง แค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาล้างมาขัดเครื่องครัวสแตนเลสเครื่องครัวอลูมิเนียม ที่เราซื้อมาเนี่ยให้ขาวเงาสะอาดเหมือนตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆเคยสังเกตไหมคะว่าเครื่องครัวตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยขาวเงาสะอาดน่าใช้มากๆเลย แต่พอเราเอามาใช้ไปสักพักหนึ่งนะคะ เขาก็จะขุ่นๆจะหมองๆ มาค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการขัดการล้างให้เงาสะอาดเหมือนใหม่กันค่ะ วิธีก็ง่ายๆ แค่เลจะล้างด้วยยาสีฟัน ยาสีฟันเนี่ยเป็นยาสีฟันยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะว่าทำไมยาสีฟันถึงทำให้พวกเครื่องครัวเนี่ยมีความเงา มีความขาวได้ ก็เพราะว่ายาสีฟันเนี่ยเขามีฟลูออไรด์ที่ทำให้ฟันขาวนั่นเองค่ะ ถ้าเราลองเอามาล้างเอามาขัดกับพวกเครื่องครัวสแตนเลสอลูมิเนียมเนี่ยเขาก็จะมีความเงาขึ้นนั่นเองนะคะ ค่ะแล้วก็บีบยาสีฟันครั้งหนึ่งนะคะ เราก็ใช้ตรงฟองๆเนี่ยขัดอันถัดไปได้เลยค่ะ เมื่อเราขัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้หาผ้าแห้งๆนะคะ มาเช็ดคราบน้ำออกให้หมดแล้วนำไปตากแดด เมื่อเวลาเขาแห้งจะได้ไม่มีคราบน้ำคราบหม่นคราบหมอง ติดกับเครื่องครัวของเรานั่นเอง แค่นี้เครื่องครัวของเราก็จะขาวสะอาดเงาแล้วค่ะ